บนโลงงิ้วนะครับ1คู่พร้อมส้มนี้1ถาดสลากกินแบ่ง4ใบ 2,400 บาทครับ ท่านใดเห็นว่าไม่เหมาะสมเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ หรือสำหรับท่านที่มีร้านค้านะครับก็ไปแขวนหน้าประตูทางเข้าออกเพื่อเรียกลูกค้า 2,500 บาท 2,500 บาทนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,500 บาท ท่านใดเห็นว่าไม่เหมาะสม จะเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับด้วยศักยภาพของท่านนะครับ 2,500 บาทนับหนึ่ง 2,500 บาทนับสอง นับสอง ขอให้เหรอ อ๋อเอา2,600 บาท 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 ท่านใดเห็นว่าเมื่อ 2,800 ขอ 3,000 บาทขอไทยขอไปขอบคุณครับ 3,000 บาท น่าจะต้องเพิ่มสลากแล้วนะ 3,000 บาทแล้ว โอเคเพิ่มสลากไปให้อีก2ใบไปรวยถูกรางวัลนะครับ 3,000 บาท 3,000 บาทนับหนึ่งนับหนึ่งเฮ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 ง อากงช่วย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 ลูกหลานให้ลงถูกรางวัลนะครับ 3,000 บาทนับหนึ่งนับสอง 3,000 บาทนับสาม ไม่รู้คน ของคุณพี่นะ คุณพี่อะไรครับ อาจารย์นะอ๋อมีอาจารย์ด้วยอาจารย์ละม่อมนะครับประมูล โคมมงคลนะครับ บนโลงงิ้วไปนะครับก็ขอให้ท่านนำไปแขวนนะครับ แขวนทางเข้าออกหน้าบ้านเพื่อเรียกโชคเรียกลาภเพื่อให้ผู้ที่เข้าออกนะครับเดินทางเข้าออกปลอดภัยทุกทุกวันทุกทุกนาทีนะครับขอขอบคุณนะครับ สิงห์ทองมาใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับ 1,400 บาทนะครับ ท่านใดที่ยัง ยังขาดนะครับขาดสิงห์ทองนะครับ ซึ่งปกติแล้ว บางทีเราก็ไปเชิญที่ ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับแต่ของเราที่นี่เราก็มีเอง ฉะนั้นก็ขอถือโอกาสนะครับ 1,400 บาทนะครับเชิญนะครับ ท่านใดเห็นว่าไม่เหมาะสมเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ สิงห์ทองนะครับ1คู่ เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง สำหรับท่านที่ต้องการลูกชายลูกหลานชายนะครับ ลูกหลานชายลูกชายนะครับ 1,400 บาท 1,400 บาท นับหนึ่ง ท่านใดยังเห็นว่าไม่เหมาะสมนะครับ อาจจะเปลี่ยนตัวเลข ได้ด้วยศักยภาพของท่านนะครับ 1,400 บาท เรียนเชิญนะครับ สิงห์ทองนะครับ อีกหนึ่งคู่ 1,400 บาทนับหนึ่ง ท่านใดเห็นว่าไม่เหมาะสมเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ เปลี่ยนตัวเลขได้ สิงห์ทองนะครับ 1,400 บาทนับหนึ่ง1,400 บาทนับสองนับสอง1,400 บาทนับสาม นี่เลขเก้า เลขเก้านะครับ ก็ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความปรารถนาทุกประการ 1,000 บาทเริ่มต้นใหม่นะครับแอปเปิลนะครับแอปเปิล8ครับ8ลูกครับ8ลูกนะ 1,000 บาทครับ ท่านใดว่าไม่เหมาะสมก็เปลี่ยนตัวเลขได้8ลูก 1,000 บาทก็ใกล้เคียงเลย 1,500 ขอขอบคุณครับ ถ้าพันถ้าแปด ถ้า 1,000 บาทนี่8ลูกนี่ราคาใกล้เคียง ถ้า 1,500 ก็อากงก็ได้แล้วนะครับ 1,500 บาทนับหนึ่ง1,600 1,600 บาท 1,600 บาทครับตอนนี้ อะไรครับ 1,600อาจจะเพิ่มลอตเตอรี่แล้วเปลี่ยนตัวเลขใช่ไหมครับเปลี่ยนตัวเลขเพิ่มลอตเตอรี่ เพิ่ม2ใบเลย 2,000 1,800 1,800 1,800 บาท 1,800 บาทนับหนึ่ง นะ 1,800 บาทครับ4ใบละ 1,800 บาท 1,900 บาท 1,900 บาท 2,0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 00 บาทนับหนึ่ง 2,000 บาทนับสอง นับสอง 2,000 บาทนับหนึ่งนับสองนับสองนับสาม อาจารย์ละม่อมเหมือนเดิมนะครับขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ ได้ช่วยศาลเจ้าทีกงนะครับหลายอย่างเลยนะครับก็ขอให้ท่านและครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญนะครับ การงานการค้าก้าวหน้ามั่นคงตลอดไปครับ1,000 บาทครับ ลูกพับ ยิ่งมายิ่งน้อยแล้ว ยิ่งมายิ่งน้อยแล้วนะครับ ถ้าพลาดโอกาสก็ ความสุข ความร่ำรวยก็ต้องรอกันถึงปีหน้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับ น่าจะเป็น สิ่งรองบวยนะครับเหลืออีก2อย่างนะครับก็จะหมดแล้ว 1,000 บาทครับ ท่านใดเห็นว่าไม่เหมาะสมเปลี่ยนตัวเลขได้ 1,200 1,200 1,200 บาท 1,200 บาทนับหนึ่ง 1,200 บาทนับสอง 1,200 บาท นับหนึ่ง นับสอง นับสอง 1,200 บาทนับหนึ่งนับสองนับสอง 1,200 บาทนับสาม คุณอรุณีนะครับคุณอรุณี ก็ประมูลไปอีก1 ถาด 1,200 บาทก็ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความปรารถนาทุกประการ อันนี้เป็นผลไม้5มงคล ถาดสมบูรณ์แบบหรือเรียกว่าถาดสุดท้ายแล้ว นะ ถาด ช่อยหยี1,200ครับ 5มงคล5มงคลถาดนี้ 1,200 บาทนะครับ ท่านใดเห็นว่าไม่เหมาะสมเปลี่ยนตัวเลขได้1,400 1,500นะ 1,500 บาท 1,500 บาทนะครับตอนนี้ 1,500 บาทน้ำหนึ่ง หมดแล้วนะครับ เอาลอตเตอรี่เพิ่มมาลอตเตอรี่เพิ่ม 1,800 บาท 1,800 บาทแล้วครับเพิ่มสลาย2ใบเป็น4ใบ 1,800 บาท 1,800 บาท ท่านใดเห็นว่าไม่เหมาะสมเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ 1,800 บาท 1,900 บาท ขอบคุณครับ 1,900 บาท 2,000 บาท 2,000 บาท 2,000 บาทน้ำหนึ่ง นะครับ ฐานนี้ไม่ได้ก็เราก็จะต้อง 2,100 บาท ฮะ 2,100 บาท 2,100 บาทน้ำหนึ่ง 2,100 บาท ลอตเตอรี่หน่อย ลอตเตอรี่หน่อย อีก2ใบ2ครับเพิ่มอีก2เป็น6ใบแล้วครับ 2,100 บาทเท่าไหร่ครับ 2,400 บาท 2,400 บาทนะครับ 2,400 บาท 2,400 บาทนับหนึ่ง 2,400 บาทนับสอง เพิ่มอีกแล้วครับ 2,500 บาทนับหนึ่ง นับสองนับสอง 2,600 2,600 บาท เอาไปเถอะ 2,600 บาทนับหนึ่งนับสอง ฝั่งนู้นเขาทอแล้วเขาบอกให้เอาไปเถอะ 2,600 บาทนับหนึ่งนับสองนับสองนับสาม ขอบคุณครับ อะไรวะ คุณพรชัยคุณพรชัยนะครับ ได้ประมูลไปหนึ่งถาดนะครับก็ขอให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง รวยๆเฮงๆตลอดไปตลอดปีนะครับ สลากกินแบ่งทั้งชุดและไม่ชุด15 ใบ ส้มมงคล ส้มมงคลนะครับถาดสมบูรณ์แบบ หากท่านพลาดถาดนี้ก็รอปีหน้ากันแล้วนะครับ 2,400 บาท 2,400 บาทครับ ส้มถาดสมบูรณ์แบบนะครับ ส้มมงคลถาดสมบูรณ์แบบ 2,400 บาท 2,500 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท 3,000 นะ 3,000 บาท คงต้องเพิ่มสลาก 4,000 อีกเพิ่ม4ใบเป็น 4,000 เลย เพิ่มสลากอีก4ใบเป็น 4,000 4,000 บาท ท่านใดเห็นว่าไม่เหมาะสมเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ 4,000 บาท 4,000 บาท อีกเท่าไหร่ครับ เพิ่มอีก1,000 เป็น 5,000 เลยนะ 5,000 เพิ่มสลาก อ้าว 1,000 ให้เป็น4ใบ 5,000 บาท ใจดีกรรมการ 5,000 บาทนับหนึ่ง 5,000 บาทนับสองนับ 5,200 5,200 บาท 5,200 บาท 5,200 บาทครับตอนนี้ ท่านใดเห็นว่าไม่เหมาะสมเปลี่ยนตัวเลขได้ ด้วยศักยภาพของท่านนะครับ 5,200 บาท นับหนึ่ง 5,200 บาท นับสอง นับสอง 5,200 บาทนับหนึ่งนับสองนับสอง นับสองนับสอง นับสาม คุณวานิชนะครับเอ๊ะเมื่อกี้ถาดแรกใครประมูลไปนะ ไม่ใช่คุณวานิชนะ เพราะว่าอย่างบางงานเนี่ยคนที่เขาประมูลถาดแรกเขาจะต้องประมูลถาดสุดท้ายให้ได้ด้วย เพื่อความสมบูรณ์แบบ แต่ไม่เป็นไร นะครับคนเปิดหัวแล้วเราก็ปิดท้ายได้โอเค ร่ำรวยเหมือนกันนะครับร่ำรวยเหมือนกันนะครับคุณวานิชนะครับ ก็ การประมูลสิ่งอันเป็นมงคล ของเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ของเจ้าแม่กวนอิม สำหรับในปีนี้ ก็ได้เสร็จสมบูรณ์ลง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านสุภาพสตรี ท่านสุภาพบุรุษ ที่มีใจอันเป็นกุศลในครั้งนี้ ได้ร่วมกันประมูลอย่างเต็มที่ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายในศาลแห่งนี้ ได้โปรดคุ้มครอง ดูแล ให้ทุกๆท่านที่มาร่วมประมูลของในวันนี้ ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีการค้าการงาน ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ทุกๆครอบครัว ทุกๆครัวเรือนขอขอบคุณนะครับแล้วเราก็มาพบกันในโอกาสหน้าดีๆอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณครับทุกๆท่าน